สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาพูดคุยกันนะครับช่วงแรกของรายการนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของผลการสำรวจโดย Agoda นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องการ book ห้องหรือว่าการจองที่พักเนี่ยนะครับ Agoda มีการสำรวจพบว่าคนไทยเรา มีพฤติกรรมในการเที่ยวซ้ำแล้วก็ติดอกติดใจประเทศหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นที่ไต้หวันแล้วก็ที่ลาวนะครับเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวพูดคุยกับคุณธเนศ วรศรัณย์นะครับประธานคณะกรรมการ ท่องเที่ยวคุณภาพสูงสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของ การสนับสนุนให้รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เสริมความแข็งแกร่งของภาคอุตสาหกรรมนะครับเป็นงานศึกษาซึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยวพูดคุยกับคุณเกวรินทร์ หวังพิทยสุขรองกรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.65 หรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.94 นะครับ ส่วนการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายให้เมื่อฝากจนครบกำหนด7เดือนนะครับส่วนเงินฝากอีกประเภทหนึ่งคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำแล้วเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.14 การจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายให้เมื่อฝากจนครบกำหนด10เดือนนะครับส่วนการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยการฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาทซึ่งผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่30กันยายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าซึ่งสามารถเก็บอาหารแล้วก็บรรจุความร้อนได้นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้ หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอสินเชื่อ นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มจะเป็นผู้ประกอบการ ที่ผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือมีประสบการณ์พื้นฐานอาชีพโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทนะครับแล้วก็จะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 ต่อเดือนทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB สำหรับเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มเป็นผู้ประกอบการนะครับแต่จะต้องผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือมีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพมาแล้วนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ รายละไม่เกิน 100,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.50 ต่อเดือนนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.50 ต่อเดือนเนี่ยนะครับ คำถามคือสินเชื่อนี้จะให้วงเงินสินเชื่อ จำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 6 กันยายนครับจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสมศรีสิริพิพัฒน์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณธเนศวรศรัณย์นะครับประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวคุณภาพสูงสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเรื่องของ แอปพลิเคชัน Agoda นะครับซึ่งเป็นแอปที่ใช้ในการจองห้องพัก ก็มีการเปิดเผยว่าคนไทยเราเนี่ยชอบไปเที่ยวซ้ำที่ญี่ปุ่นไต้หวันและก็ลาวนะครับเนื่องจากติดใจเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คุณธเนศอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณธเนศครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับผลการ
ก่อนอื่นก่อนจะไปคุยเรื่องไอตัวเลขกันนะฮะ
ครับครับ
เราต้องทำความเข้าใจเรื่องไอ้นักท่องเที่ยวประเภทเที่ยวซ้ำหรือ revisit ก่อน เพราะว่า
นิยาม
เวลาเราถามเนี่ย เงื่อนไขของแต่ละคนอาจจะตอบไม่เหมือนกัน
ใช่
คดีอย่างของ Agoda เนี่ยครับเขาถามว่าเที่ยวซ้ำใน1ปี
เป็นไงครับ อ๋อใน 1ปี
คนไทยไปที่เนี่ยแล้วเที่ยวซ้ำเที่ยวซ้ำใน10ปี
ใน10ปี
นั้นใน10ปีเนี่ยคนไทยจะไปเที่ยวซ้ำใน 4-5 ประเทศเนี้ย
ครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ผลมันออกมาเป็น 74% คือภายใน10ปีเราจะไปญี่ปุ่นไต้หวันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องไปอีกสักครั้งหนึ่ง
ภายใน 10ปี ครับ
แต่ว่าถ้าพอเป็น revisit คือเราถามนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยที่ททท.เราถามหรือกระทรวงท่องเที่ยวเราถามเนี่ยเราชอบถามเป็น3ปี มันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเมืองไทยถ้าเราถามว่าเป็น revisit หรือมาท่องเที่ยวซ้ำสถิติของเราอยู่ประมาณ 60% ฮะถือว่าเยอะทีเดียวนะ
60% ครับ
แต่3ปีนะแสดงว่าคุณมาเที่ยวเมืองไทยแล้วอีกสัก3ปีเนี่ยภายใน3ปีคุณจะมาอีกสักครั้งหนึ่ง
อันนี้ฮะ ผมจะถามอย่างนี้คุณธเนศประทานโทษคือถ้าเกิด3ปีกับ10 ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าไปนิยามสำหรับคนไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งญี่ปุ่นจะเป็นอีกแบบหนึ่งไหมฮะ
จริงเนี่ย ครับ แล้วแต่ผลสำรวจครับคืออย่างของ Agoda เนี่ยเขาถามเป็นอย่างนี้ฮะเขาถามว่าภายใน10ปี ไปที่ไหนซ้ำอีกไหมซึ่งอันเนี้ยถามแบบหนึ่งแต่ถ้าคนต่างชาติมาเมืองไทยเนี่ยเราก็บอกภายใน3ปีคุณจะมาอีกไหมเขาบอกมาแต่ 60% ของ3ปีกับ 70% ของ10ปีต่างกันเอาใหม่ของปีที่แล้ววีซ่าก็ถามเหมือนกันวีซ่าถามอย่างนี้ว่า
อ่า
คนต่างชาติที่ชอบมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะจะมาซ้ำใน1ปีอ่ะสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
1ปีนะของวีซ่าบอก 1 ปีเลย
หนึ่งปีหนึ่งปี
มาซ้ำเมืองไทยเนี่ย1ปี 25% ฮะ 25% ถึงแม้มันจะดูต่ำแต่ว่าใน1ปีนะมาซ้ำ
อืม ฮะ
แล้วพอเจาะลึกเข้าไปบอกคนสิงคโปร์มาเมืองไทย 41% ใน1ปีคือมาแล้วมาอีกเนี่ย1ปีหน้ามาอีก 41% แสดงว่าคนสิงคโปร์มาเมืองไทยบ่อยมาก
ครับ
อันนี้หมายถึงคนที่มานะฮะคนที่ไม่มาเนี่ยเขาไม่ได้ติ๊กแสดงว่าเขาอ่ะถือเมืองไทยเหมือนพัทยาแหละมาเที่ยวอยู่บ่อยๆซ้ำเป็น revisit อยู่เรื่อยๆ
ครับ
นั้น revisit ตัวนี้สำคัญเป็นตัวเลขที่ ถ้าสมมุติเราไปดูในแผนท่องเที่ยวของชาติเนี่ยเขาจะระบุไว้ <laughs> บอกว่า revisit กับ first visit เนี่ย
อืม
ต้อง 40 ต่อ 60 เพราะที่เราทำได้อยู่เนี่ยคือ
อืม
60% คือคนเนี่ยถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะเดี๋ยวกลับมาอีกภายใน3ปี
ครับ
ถึง 60% นะทุกปีที่บอกมาเที่ยวเนี่ยกี่สิบล้านคนเนี่ย 60% เป็นคนที่กลับมาเที่ยวซ้ำ
ล้านละ 600,000 เลยนะฮะ
อีก 40% เป็นคนที่มาเที่ยวใหม่ ใช่ใช่ถ้าพูดง่ายๆสมมติว่าถ้าเราบอกว่าตอนนี้
โอ้โห
ประเทศไทยมีคนมาเที่ยวประเทศไทยนะเอาสัก40ล้านคน
ลงมาจากเครื่องบินเลยนะครับ
40 ล้าน ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติ40ล้านคนเนี่ยปีละเนี่ยนะฮะ6 6 4 24คือ24ล้านคนเป็นคนที่เคยมาเที่ยวแล้วและมาเที่ยว
อ๋อ
ส่วนอีก16ล้านคนเป็นคนใหม่
ครับครับ
ฟังดูแล้วดูดีใช่ไหมเฮ้ยคนมาเที่ยวกับเราเยอะนะ
ดีฮะดีดีใช่ใช่
60% เพราะมาส่วนใหญ่เนี่ยมาเป็นคนเดิมเท่านั้นแหละ
อืม
แล้วก็เป็นเที่ยวใหม่อยู่ไม่เท่าไหร่ อันนี้สอดคล้องกับที่เราบอกว่าเราเป็นเมืองน่าเที่ยวเมืองน่าเที่ยวความหมายคือไอ้เราเป็นเมืองน่าอยู่ไม่ใช่แค่เมืองน่าเที่ยวเพราะเมืองน่าเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ไม่มาอีก
อ๋อ ใช่
แต่เมืองน่าอยู่มาเรื่อยๆแต่ปัญหาต้องระวังเรื่องนี้นะครับเพราะเราบอกว่าโอเคไอ้คนที่มาใหม่40คนที่มาเก่า60เป้าหมายของเราอ่ะไม่ใช่รักษาไว้แบบนี้
ครับ
เป้าหมายของเราคือควรจะเพิ่มคนที่กลับมาใหม่ให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จาก60เป็น70 70เป็น75ไหมควรจะเพิ่มตรงนี้ขึ้น แต่เวลาผู้บริหารมองอ่ะมักจะเข้าใจผิดคิดว่าคนมาใหม่ดีกว่ายิ่ง first visit ยิ่งดีเคยมีครั้งหนึ่งมีคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำไอ้ตัวเลขตัวเนี้ยให้เป็น50-50มีคนเก่าสัก50มีคนใหม่สัก 50ซึ่งถ้าคิดแบบเนี้ย
ครับ
มันถ้าเราคิดไปแง่คนภาคเอกชนที่เราทำเรื่องแบรนด์ ทำเรื่อง loyalty เนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยยิ่งกลับมาซื้อยิ่งดีสิทำไมคุณจะเอาแต่ลูกค้าใหม่แล้วลูกค้าเก่าสัดส่วนลดลงเรื่อยๆสิ่งที่ต้องมองอ่ะก็คือว่าคนที่เป็นไอตัว
เออ
revisit สัดส่วนยิ่งเยอะยิ่งดีจาก60เป็น65 70ยิ่งดี
ยิ่งดีนะฮะ
แต่ first visit อย่ามองเป็นสัดส่วน
อืม
first visit ให้มองเป็นคน
อ๋อ
ถ้าปีนี้มี first visit ล้านคนปีหน้าเอา first visit ล้านห้าเอาไหมล้าน2ล้านเอาไหม First visit ให้มองเป็นคน แต่พอคนแล้วพอไปเทียบกับสัดส่วนมันควรจะค่อยๆลดลง คือเราคนเก่าดึงไว้คนเก่าดึงไว้ไอ้คนใหม่ก็ต้องเพิ่มขึ้นทุกปี
ฮะฮะ
แต่อย่าไปเทียบเป็นสัดส่วน ไม่ใช่บอก50-50 ไม่ใช่
โอ้
แต่เพิ่มเป็นคน
ไปติดกับตัวเลขกันไปนะ
ถ้าคิดอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายใช่ แต่ว่าพอเวลานักบริหารเนี่ยของเวลาผู้บริหารเขามามองเขามองเอ้ยทำไมมัน40-60เอาคนใหม่เยอะๆดีกว่าเอาเป็น50-50ดีไหมจะได้มีคนใหม่เพิ่มขึ้น
ฮะ ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ถูกต้องเพราะพวกเราอุตส่าห์ทำอะไรหลายอย่างมาก ให้เขามาแล้วมาอีกทำอะไรหลายอย่างมากให้เขาติดใจ
ครับ
งั้นสัดส่วนคนที่กลับมาเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ตอนนี้เราเป็นจริงๆเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ที่60มานี่ประมาณ10ปีแล้วฮะ
อืม
ไม่เพิ่มขึ้นเลยอ่ะไม่เพิ่มขึ้นเลย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเราอยากจะให้มันเพิ่มขึ้นเป็น65เป็น70เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับมันเท่าที่เราสอบถามเนี่ยเอาละคนไทยจะไปต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปแต่จริงๆมันก็มีนัยยะไหมฮะคุณธเนศฮะ
อันนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าสังเกตดูว่าไอ้แบบสอบถามของ Agoda ที่เขาบอกว่าไปซ้ำใน1ปีใน10ปีเนี่ย5ประเทศหลักของเขาที่เขาบอกคือญี่ปุ่นไต้หวันลาวฮ่องกงแล้วก็เวียดนาม
ครับ
สังเกตดูเลย5อันเนี้ยสิ่งที่มันเข้าใจง่ายคือเดินทางสะดวกอยู่ใกล้ๆและไม่ต้องขอวีซ่า
อืม ฮะ
อันที่2เนี่ยค่าใช้จ่ายไม่แพง เราไปญี่ปุ่นไต้หวันลาวฮ่องกงอย่างญี่ปุ่นสมัยก่อนถือว่าเป็นทริปที่แพงนะฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดมันลดลงไปเยอะมากแล้วพอหลังโควิดตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นตกมากกลายเป็นว่าไปญี่ปุ่น
อ่าของเราแข่งค่าอืม
เที่ยวถูกไปญี่ปุ่นเที่ยวถูกแล้วอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาหารต้องบอกว่าคุณภาพดีในราคาเหมาะสมจริงๆคือต้องยอมรับว่า
อืม
ถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องอาหารกับเรื่องการเดินทางเนี่ย ราคาเขาถูกกดเอาไว้ด้วยค่าครองชีพของคนญี่ปุ่นซึ่งเขาดูให้อย่างดีเพราะฉะนั้นเราเป็นนักท่องเที่ยวไปเราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยอย่างไต้หวันเนี่ยจริงๆเราถือว่า
ครับ
เป็นที่ที่เหมาะกับคนไทยคนไทยมีความเป็นจีนอยู่พอสมควรคุ้นกับจีนไปไต้หวันเนี่ยมันมีของกินแปลกๆเยอะมีแหล่งที่ท่องเที่ยวแปลกๆเยอะแล้วก็คล้ายๆกับที่เราชอบแบบอย่างสังเกตดูว่าใน5อันแรกจะมีไต้หวันฮ่องกงซึ่งเราไปฮ่องกงไปไต้หวันก็ส่วนมากไปกินไปไหว้เจ้าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันออกมาดูสไตล์ same same
ใช่ใช่
ใช่ไหมนั้น5อันนี้ไม่น่าแปลกใจครับ
เหมือนไปเยาวราชไหมฮะ
เพราะว่าเป็นสถานที่ใกล้ <coughs> ใช่เหมือนกับเราไปง่ายไปสะดวกและราคาไม่แพงด้วย
ครับ
ครับ
กับลาวล่ะฮะลาวกับเวียดนามใกล้ๆบ้านเรา
ลาวกับเวียดนามใกล้บ้านแต่ว่าลาวกับเวียดนามไม่เหมือนนะฮะคนไปเที่ยวลาวกับไปเวียดนามไปเวียดนามบางทีเรานั่งเครื่องบินไป
ไม่เหมือนนะฮะ
เราไปเที่ยวซาปาไปเที่ยวแต่ถ้าไปลาวเนี่ยจริงๆคนส่วนใหญ่ที่เราไปเนี่ยเรามักจะข้ามชายแดนไปฮะข้ามชายแดนไปจากต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะการไปเที่ยวลาวเนี่ยบางทีมันไม่
อ่าครับ อ๋อ
spending เยอะเท่ากับไปเที่ยวเวียดนามหรือไปเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะแต่เรานิยมไปคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าผลสำรวจของ
อ่าฮะ
Agoda เขาสำรวจว่าไปบ่อยไหมอยากไปอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้สำรวจว่าไปแต่เขาไม่สำรวจว่าไปแต่ละครั้งจ่ายตังค์เท่าไหร่
ไปบ่อยไหมอ่าครับ อ่า
แล้วจริงๆเนี่ยใน5ประเทศเนี้ยไปแต่ละครั้งเนี่ยจ่ายตังค์ไม่เหมือนกันเลยนะ
<laughs> ใช่
เราไปญี่ปุ่นไปไต้หวันกับเทียบว่าไปลาวหรือไปเวียดนามไม่เหมือนกัน
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งลาวกับเวียดนามเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ต่างกันเยอะพอสมควร
ครับ
แต่ทุกคนราคาไม่แพงมากโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ถ้าไปลาวก็จริงๆ spending ในการที่ไปท่องเที่ยวลาวก็ราคาก็ไม่แพง
อืม
จริงเพราะค่าเงินเขาก็ตกด้วยอะไรด้วย
ครับเพราะฉะนั้นมันจะมี
ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจฮะ
พูดง่ายคือปัจจัยมันแตกต่างกันเยอะมากนะฮะแต่ละประเทศแต่ละประเทศแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยนะครับอย่างของเราเนี่ยเมื่อสักครู่คุณธเนศพูดถึงว่าไอ้อะไรนะฮะ
น่าสนใจมาก ใช่ ใช่ใช่
มาแล้วมาอีกอะมาแล้วผมพูดภาษาไทยนะฮะมาแล้วมาอีกเนี่ย
เขาเรียกว่า revisit ฮะเขาเรียกก็คือไอ้นักท่องเที่ยวเรา
revisit
revisit เนี่ยของเรามีสัดส่วนที่ 60% อันนี้คือที่เราสำรวจนะอยู่เป็นประจำนะคือ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
60% แต่ 60% ของเราคือถามเขาว่าจะมาอีกไหมภายใน3ปีถ้าใครตอบว่าจะมาอีกเราถือเป็น revisit คือมาเคยมาแล้วอ่ะแล้วจะมาอีก 3 ปีเป็น
อืมอืมครับ
revisit แต่ถ้าบอกว่าไม่เคยมาเลยใน3ปีสมมติว่าสมัยก่อน10ปีที่แล้วเคยมาแต่3ปีนี้ไม่เคยมาเนี่ยเราถือเป็น
ครับ
first visit เหมือนกัน
อ๋อตัดเป็น first ไปเลยนะฮะอืมอืมอืม
คือสมมติผมถามว่าไอ้คุณพิรพันธ์เมื่อ3ปีที่แล้วคุณเคยมาเมืองไทยแล้วหรือยัง
ฮะ
ใช่ไหมบอก3ปีไม่เคยมาเมื่อ10ปีที่แล้วคุณพิรพันธ์กลายเป็น first visit เราคิดเห็นว่าคนที่เคยมาซ้ำมันต้องมาทุกๆ3ปีเป็นอย่างน้อย
อ่าอ่า
revisit เราคือต้องมาทุกๆ3ปีเป็นอย่างน้อยไม่ใช่ว่านานๆเราค่อยมาทีผมนึกบอกว่ามันต่างกับของที่
ครับ
Agoda สำรวจนั่น10ปีเลย
อืมคนละเรื่องเลย
แล้วก็ต่างกับที่วีซ่าสำรวจวีซ่าใช้ปีเดียว
ใช่
<laughs> ปีวีซ่าเราใช้3ปีเพราะแต่ละคนเนี่ยเวลาใช้เงื่อนเวลาที่ต่างกันผลออกมาอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ทุกอย่างเนี่ยผมว่าดูแล้วมันก็สมเหตุสมผลของเขานะสมเหตุสมผลของเขาครับ
อืม ครับ ครับ อืมกับเหตุผลที่เขาrevisit เนี่ยคืออะไรฮะเราได้ถามไหมฮะ
จริงๆเนี่ยส่วนมากถ้าไปที่อื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าเมืองไทยนะฮะ
อ่าเมืองไทย
ส่วนมากเขาจะชอบนิสัยคนไทย
นิสัยคนไทยอืม
แล้วก็ชอบอาหาร แปลกมากถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาถามอาจจะชอบมาเที่ยวทะเลเดี๋ยวนี้เป็นมันจะเปลี่ยนเป็นชอบคนไทยกับชอบอาหาร
อาหารอืมครับ
ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยผมว่ามันเป็นของที่เป็นความพิเศษของเราเหมือนที่เขาพยายามจะเรียกมันว่าซอฟต์พาวเวอร์
อ๋ออ่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ได้เกิดจากวัตถุ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ได้เกิดจากสถานที่แต่มันเกิดจากคน
มันมีอยู่แล้ว
เกิดจาก ไม่เกิดจากสิ่งที่เราสร้างมาสมมติว่าถ้าเราบอกว่าอยากจะได้ มาเมืองไทยแล้วประทับใจคนเนี่ย
ครับ
คุณเอาเขาไปเที่ยวที่อื่นแล้วมันไม่มีคนไทยอ่ะ
อืม
คุณจะประทับใจเหมือนที่มาเจอคนไทยไหมไอ้นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะเป็นความเป็นไทยเท่านั้นที่ต้อนรับคุณได้ดีขนาดนี้
อ่า ครับ
ที่ปรับทุกอย่างให้ได้ตามใจคุณขนาดนี้มันเป็นสไตล์ของเราเป็นวิธีการดูแลของเราหรือเรื่องอาหารไทยก็เหมือนกันอาหารไทยเรามีความหลากหลายมากจริงๆเราเป็นอาหารที่ถ้าสมมุติเรานึกถึงอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนเราก็จะนึกถึงอะไรบางอย่างได้แต่ถ้านึกถึงอาหารไทยคนไทยเองรู้สึกเฮ้ยมันเยอะ
อืม อ่า จะเอาอะไรอ่ะ
อะไรคือตัวแทนอาหารไทยเยอะมากเลยอ่ะล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมอ่ะกระทรวงวัฒนธรรมทำเรื่องอาหารประจำจังหวัดอ่ะ
จะเอาอะไรเลือกเอา
ผมว่าโอ้ทุกจังหวัดก็มีอาหารประจำจังหวัดหรือเราเป็นคนไทยเนี่ยเรายังคิดว่าเยอะถ้าต่างชาติมาก็คงเยอะมากๆเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจริงๆผมบอกว่าไอ้วัฒนธรรมหรือสิ่งที่เราขายอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขากลับมาอยู่เรื่อยๆ
ครับ อืม ฮะ
ครับ
ครับซึ่งด้วยความที่เทคโนโลยีด้วยอะไรด้วยไหมฮะทำให้เขาเปลี่ยนวิธีการหรือว่ารูปแบบการท่องเที่ยวคือมาแล้วก็ค้นหาความจริงด้วยตัวเองอย่างเช่นว่าไปนั่งกิน ก๋วยเตี๋ยวริมถนนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคุณธเนศมันมีส่วนไหมเทคโนโลยีที่ว่านี่
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ วิธีการท่องเที่ยวเปลี่ยนไปอย่างสมัยก่อนเขาต้องมากับทัวร์มีไกด์พาไปต้องมาเป็นรถบัสเดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าเราเดินทางสุดต้องเข้าใจอย่างนึงถ้าสมมติจะเที่ยวเองเนี่ยการเดินทางต้องสะดวก
ฮะ ใช่ใช่ใช่ อ่าครับ
ต้องมีความปลอดภัยระดับหนึ่งต้องสามารถเที่ยวเองได้
ครับ
อย่างนักท่องเที่ยวที่ไหนก็ตามเดี๋ยวนี้มากรุงเทพสามารถเที่ยวเองได้หมดคุณนั่งรถไฟฟ้าไปได้นั่งแท็กซี่นั่งอะไรไปได้มีความปลอดภัยดีทีเดียวอย่างอันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะหลายคนบอกว่าประเทศไทยความปลอดภัยยังน้อยจริงๆอ่ะถ้าเทียบกันแล้วเราดีพอสมควรแล้วนะฮะเพราะว่าเขาเชื่อมั่นเขาถึงมาประเทศที่ไม่มีความปลอดภัยเขาไม่มาแหละครับ
ครับ ฮะ อืม
เขาเชื่อมั่นเราระดับหนึ่งเขาถึงมาแล้วเขาเที่ยวเองได้ประเทศที่เที่ยวเองได้ต้องมีความปลอดภัยระดับหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังแข่งขันบางอะไรนะพอไปเป็นอันดับแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่พอใจแต่จริงๆเราอยู่ในระดับที่พอสมควรแต่ต้องทำให้ดีขึ้นอีก
ใช่ อ๋อ
ต้องทำให้ดีขึ้นอีก
ครับ
นะครับแต่โดยทั่วๆไปอ่ะคนสมัยนี้มาเที่ยวเขาหวังประสบการณ์ฮะเขาอยากมาทำตัวเหมือนคนที่นี่อย่างสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ตอนผมเด็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทัวร์จีนทัวร์เกาหลีเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาทัวร์เกาหลีก็จะมาหาร้านอาหารเกาหลี
อืม อ่าครับ
แล้วก็คิดว่าโอ้มาเมืองไทยคุณจะมาหาร้านเกาหลีที่เมืองไทยทำไมจะมาคุณมาทัวร์จีนคุณจะมาหาร้านอาหารจีนคุณก็ไปกินประเทศคุณดิมาเมืองไทยก็ต้องกินอาหารไทยใช่ไหมมันไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแล้วนะ
คนละอย่างกัน อืม
พอมาถึงปั๊บเขาก็จะต้องมากินอาหารของคนที่นี่
ฮะ
ไม่ใช่กินอาหารไทยนะแต่กินอาหารของที่ที่เขาไปเที่ยว
อืม
สมมุติเขาไปเชียงใหม่เขาต้องถามว่าเชียงใหม่มีอาหารอะไรถ้ากินของอย่างนั้น
ข้าวซอยเลย กินข้าวซอย
ก็คือไม่ใช่ว่ามาไปที่ไหนก็จะกินแต่ส้มตำไม่ใช่มันต้องดูอาหารที่นั่นด้วยแล้วกินแล้วถ้าสังเกตดูเทรนด์เนี่ยแต่งตัวเหมือนทำแต่งตัวเป็นเหมือนคนไทย
อ่าครับ
ไอ้กางเกงช้างกางเกงแมวกางเกงสิงสาราสัตว์ก็เอามาใส่กันเต็มไปหมดเดี๋ยวนี้แทบทุกจังหวัดมีชุดประจำจังหวัดของตัวเองให้ลองใส่ซื้อได้ใส่ได้
อืม
ผมว่าอันเนี้ยก็เป็นเทรนด์อันใหม่ วันก่อนที่ไปวัดอรุณตกใจเพราะวัดอรุณเต็มไปด้วยคนจีน
ครับทำไมฮะ
สาวๆจีนแต่งชุดไทยเต็มเลยคือก่อนเราเข้าวัดรถติดมาก
ใส่ชุดไทยใช่ไหมอืม ครับ
ถามว่าติดอะไรเพราะมันเต็มไปด้วยร้านให้เช่าชุดนะฮะ
อ๋อ
ทุกคนมาต้องไปเช่าชุดแล้วต้องไปถ่าย ก็เป็นครั้งแรกที่คือผมไม่ได้ไปวัดอรุณนะไปแล้วก็โอ้โหเฮ้ยสาวจีนเป็นหลายร้อยคนแล้วก็แต่งชุดไทยเดินไปเดินมาถ่ายรูปตามตรงนั้นตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่าภูมิใจเพราะว่าอะไรเพราะนี่คือความเป็นไทย
อ่า ครับ
แล้วเข้ามาถึงที่นี่เขาต้องทำอย่างนี้แล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อนไอ้สมัยก่อนคนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาชอบทำตัวแปลกๆคือเขาไม่เคารพสถานที่อย่างมาวัดเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องยืนยังไงถ่ายรูปแบบไหนให้ดูแบบแสดงถึงความเคารพเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่แสดงความเคารพสถานที่รู้จักยืนรู้จักโพสรู้จักที่ว่าไม่ใช่ไปขีดขีดเขียนเขียนทำนู่นทำนี่กระโดดโลดเต้นบางทีคุณไปยืนบนพระปงพระปรางเราไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาปรับตัวแล้วเขาทำตัวเป็นเด็กคนไทยขึ้นเนี่ยผมว่า
อ๋อ อืม ครับ
จริงๆดูแล้วเราภูมิใจแล้วเรามีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ คนอื่นเขายังภูมิใจในความเป็นไทย
อืม
ทำไมคนไทยเราไม่ภูมิใจเรื่องอย่างนี้จริงๆต้องมีความมั่นใจต้องมีความเอาสิ่งเหล่านี้ไปโชว์เขาให้มากขึ้น
ครับ ฮะแนวโน้มเนี่ยคุณธเนศจะมีคนที่อยากจะมาใช้ชีวิตในเมืองไทยยาวนานขึ้นหมายถึงว่าอาจจะมาเมื่อก่อนอาจจะมาแค่สัปดาห์เดียวอาจจะเปลี่ยนเป็นมาสักอยู่สัก2 เดือน3 เดือน4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เป็นไปได้ไหมฮะ
เอาก็ต้องคิดอย่างนี้ฮะเวลาเราเป็นเมืองน่าอยู่คนเขาก็อยากมานะ
มันก็น่าอยู่นะ
ใช่แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเวลาคนเขาจะมา retire คือไม่ใช่แค่มาอยู่นะต้องอยู่กันเกิน6 เดือนล่ะ
ครับ
ก็คือว่า คำว่า retire ไม่ใช่ว่าเขามาอยู่ที่นี่จะอยู่ตลอดไปนะ
ฮะ
retire ส่วนมากหมายความว่ามาอยู่ที่นี่สัก6 เดือน9 เดือนก็ยังต้องกลับประเทศบ้างคือ
อ่า
วนไปวนมาแต่ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในประเทศไทยการที่จะมาใช้ชีวิตอย่างนี้ในประเทศเรามีหลายที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ที่ฉะเชิงเทราที่เขาใหญ่สามารถมาทำอย่างนี้ได้หมดแล้วก็มีผู้ประกอบการทำเรื่องนี้เยอะพอสมควรทีเดียว
ใช่ใช่ อืม
แต่ปัญหาคือว่าหนึ่งเวลาเขาขอวีซ่าเข้ามาอยู่สมัยก่อนอาจจะลำบากนิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้รัฐบาลมีวีซ่า
ฮะ
long stay ให้อยู่กันแล้วจะของ่ายขึ้นสามารถอยู่ได้แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเวลาเข้ามาถึงแม้สถานที่ดีแต่ขาด
อ่าครับ ครับ
ชุมชน
อืม
เวลาเราไปอยู่ที่ไหนอ่ะเราไม่ใช่อยู่แค่บ้านสวยอาหารอร่อยแต่มันต้องมีเพื่อน
อ่า
งั้นเวลาเขาไปอ่ะเขาน่าจะมาเป็นกลุ่มของเขาเหมือนกันต้องมีชุมชนของเขาที่สามารถอยู่ในย่านนี้นะเดินไปเดินมาเจอคนชาติเดียวกันสามารถทักทายสามารถดูแลกันได้ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันค่อยๆถูกสร้างตัวมันไม่ใช่สามารถสร้างในวันเดียวแต่ประเทศไทยอ่ะมันเป็นเป้าหมาย
อ๋อ ครับ
ของคน retire อ่ะเยอะพอสมควรและคนกลุ่มนี้เยอะมากเพราะ
อืม
คุณพิวัฒน์ต้องเข้าใจว่าคนกลุ่มนี้อย่างถ้าในยุโรปเนี่ยพอเขา retire เนี่ยเขามีเงินบำนาญอยู่เขามีเงินที่ว่าต้องจ่ายรายปีไอ้ตรงเนี้ยเหลือพอที่เขาจะใช้ในประเทศไทย
ใช่ เหลือเฟือเลย
งั้นเขาอยากมาอยู่เมืองไทยเพียงแต่ว่าเขาอยากอยู่เมืองไทยแต่ว่าสะดวกไหมเรามีชุมชนของเขาไหมมีการดูแลเขาแค่ไหนซึ่งเรื่องพวกนี้
อืม อืม
ต้องบอกว่าเราค่อยๆปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
และอนาคตอีกสัก10 ปีข้างหน้าผมมั่นใจว่าเราก็จะเป็นสวรรค์ของกลุ่มคนพวกนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เพียงแต่ว่าเราต้องมีการจัดการอย่างดีนะไม่ใช่มาอยู่แล้วมาทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่อย่างที่บอกเมืองน่าอยู่ต้องทุกคนดีกันนะไม่ใช่มาอยู่แล้วทำให้คนเดือดร้อนหรือมาอยู่แล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพลเมืองชั้นสองเพราะถ้าเข้าไปในโซนนั้นกลายเป็นของพี่
เดือดร้อน
<laughs> ตรงนี้พวกผมต้องอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเข้าไปไม่ได้อะไรเงี้ยมันต้องถูกจัดการตั้งแต่ต้น
อืม
นั้นอนาคตมันถึงจะเป็นอะไรที่เรียบร้อยและยั่งยืน
ครับ
นั้น และตอนนี้ผมว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นและยังไม่เยอะมากถือว่าดีมาก
อืมทิศทางดี
เราควรจัดการให้ดีอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะดีอย่างยั่งยืนครับผม
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณธเนศครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณธเนศวรศรัณย์นะครับประธานคณะกรรมการการท่องเที่ยวคุณภาพสูง สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องราวของการท่องเที่ยวในบ้านเราจริงๆมีอยู่เยอะนะครับหลายที่หลายชาติฝรั่งหลายชาติถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังลองเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยเขาจะมีบางคนนี่ อยู่อังกฤษผมเจออยู่คนหนึ่งนะครับอยู่อังกฤษมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ทำตัวเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ทำงานในเมืองไทยอย่าบอกว่าทำงานดีกว่าจริงๆก็คือเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละเอาง่ายๆ เขาอยู่เมืองไทยแล้วเขาไม่อยากกลับบ้านเขาเลยเพราะว่าค่าเช่าห้องก็ถูกอะไรก็ถูกสารพัดอย่างซึ่งมันรายได้ที่เขาได้มาเนี่ยถ้าใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษอาจจะอยู่ได้สักเดือนหนึ่งสมมติว่านะครับตัวเลขกลมๆแต่ถ้าอยู่เมืองไทยนี่อย่างน้อย3เดือนสบายๆนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับพูดคุยกันเรื่องของ การที่รัฐบาลนะครับควรจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับภาคอุตสาหกรรมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพูดคุยกับคุณเกวลินหวังพิชยสุขนะครับรองกรรมการผู้จัดการ บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับในช่วงทำมากินส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ ธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ